ตัวนี้ก็จะเป็นปั๊มลมอุตสาหกรรมนะครับขนาดถัง 315 ลิตรเนาะก็เป็นรุ่น PP35 นะครับกับมอเตอร์ขนาด 5.5 แรงนะครับซึ่งก็เป็นไฟ 3 เฟสนะครับสามารถทำแรงดันได้สูงสุดอยู่ที่ 8-10 บาร์เลยนะก็เป็นปั๊มลมจากพูม่านั่นเองนะครับซึ่งเป็นปั๊มลมสายพานเนาะที่ขึ้นชื่อในเรื่องของความทนทานอยู่แล้วครับตัวหัวลูกสูบเองนะครับก็เป็น Made in ไต้หวันด้วยนะครับตัวถังเองก็ผลิตภายใต้มาตรฐานของ ISO 9001 ด้วยนะและก็ได้ใบ Certificate TUV กันด้วยนะครับในเรื่องของการประหยัดพลังงานนะครับตัวนี้ก็ได้รับรองผ่านกระทรวงพลังงานเรียบร้อยนะในเรื่องของการประหยัดไฟก็ถือว่าช่วยได้ดีเลยนะครับตัวกรองนะครับก็เป็นแบบกดเร็วด้วยก็สามารถแกะออกมาทำความสะอาดได้ง่ายมากๆเลยนะครับก็ฝากไว้ด้วยครับใครที่สนใจตัวนี้อยู่เนาะกับปั๊มลมรุ่น PP35 กับขนาดถัง 315 ลิตรนะก็สามารถใช้งานได้หลากหลายนะครับไม่ว่าจะเป็นอู่รถหรืองานอุตสาหกรรมโรงงานได้หมดเลยนะครับก็สามารถสั่งซื้อได้จาก iTOOLMART ได้เลยนะครับ